ที่เรามันชอบทุดงนะ ไปไม่น้อยอยู่ลำบาก ตรงไหนหาเรื่องไป ทำดีทิ้งทำดีทิ้งทิ้งแม่งทุกที่ไอชาติคนเนี่ย ต้องทิ้งทุกครั้งไปคนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้หมดทุกคน สันดานคนเป็นอย่างเงี้ยทำไมล่ะเพราะมันสร้างวัดตามกระบวนการศาสนาสมมุติสมมุติคือเขาตั้งให้ตัวมีตัวมีตัวเป็นพอถูกท้ายทำไปทำมามันก็ขัดแย้งเป็นทุกข์แล้วก็ไปไปทั่วหมด มันถูกโลกสมมุติครอบงำนะ
ครับเหมือนกับภาควัดเราเนี่ยทำงานหลวงปู่ให้ทำงานทุกองค์เหมือนกันจริงแต่ว่ามันน้อยคนที่จะได้อะไรผลที่ทำงานแล้วเข้าเข้ามาอยู่ที่เรา
ก็อยู่ที่เขาทำอ่ะ ใช่
มันไม่ค่อยมีครับ
ก็ไม่ทำเองอ่ะ
ครับครับ
เขามึงทำเองกูยังทำเอง มันก็อยู่ที่เราทำเราตั้งใจทำทำเป็นพุทธบูชาแล้วมึงจะกลับมาทำไปเป็นพวกมันมึงจะทำมาทำไม
ครับ ครับ
ก็เป็นมึงไม่ได้มึงทำไปดิก็ดื้อให้แม่งจริงๆดื้อดีเอาดีแม่งอย่างเดียวกูไม่รู้เรื่องใครแล้วดื้อแม่งผมก็ดื้อนะ ผมไม่ฟังใครนะแบงค์นะแต่ผมฟังสิ่งที่ผมกำลังปฏิบัติผมกำลังศึกษาธรรมะผมกำลังทำอยู่ก็นี่ไงใช่ก็รับผิดชอบไปดิทำไมเพราะการรับผิดชอบเป็นธรรมคุณเหมือนพระเจ้ารับผิดชอบเหมือนพ่อแม่รับผิดชอบเป็นสิ่งอันเป็นคุณเป็นคุณเป็นคุณตลอด มันก็ใช่นี่วะแล้วมึงทิ้งทำไม ผมว่าหลักนี้เป็นหลักปฏิบัติของผมนะ ผมจึงไม่เสียใจในสิ่งที่ผมทำ
ครับ
ผมทำแล้วผมรู้มันดีผมไม่เสียใจหรอกถ้าผมไปทำตามเขาผมจะเสียใจ
ครับนี่จริงครับจริงครับ
เสียเวลาทำ ไปทำทำไมตามคนพ่อคนแม่มันทำไมมันสมมติให้ทำอย่างนี้แล้วดีเป็นชั่วที่เราถ้าเราทำแล้วเรารู้ของเราเขาก็มานี่ไงก็ใช่ศาสตร์สัจธรรมของเขาเขาตัวปฏิเวท ผลของมันอยู่ตอนนั้นจริงๆไปดูได้เลยดูที่มึงทำเขายิ้มกันหัวเราะเขาสบายเขามีสุขกันหมดอ่ะ กูเห็นกูทำเนี่ยปลาใน <laughs> ปลาอยู่ในสระน้ำกูเออ มันก็มีสุขนี่นี่หว่าเอ้ามันอยู่สุขไงกูทำไว้มันเป็นสุขกูทำเจริญมันเป็นสุขสัตว์ป่ากูทำเจริญมันเป็นสุขกระรอกกระแตกูทำเจริญเป็นสุขเอ้าก็สุขก็เจริญนี่หว่าเนี่ยถ้าไม่มีเจริญก็ไม่มีสุขนี่หว่าเนี่ยก็ธรรมชาติอุตุสัพยะเจริญก็เป็นสุขพระเณรกูญาติโยมทุกวันอยู่ก็เป็นสุขเพราะกูทำให้เกิดความเจริญไง กรรมกูไงความดีกูไงไอ้ความดีกูมันเป็นคุณกูถือว่าใช่แล้ว กูยอมเป็นท่าพระธรรมคือความดีที่กูทำกูไม่เอาธรรมะใครมาเป็นธรรมะกูนะไม่เกี่ยวกันนะไอ้ไอ้แบงค์นะเอาธรรมะกูเลยนะก็นี่ไงเราใช่แล้วก็ตัวปฏิเวทเราที่เป็นคุณไง กูไม่จับสายนิกายไหนเนี่ยกูไม่เกี่ยวนะมันธรรมะธรรมคุณนะไอ้นี่เราปฏิบัติมาด้วยศรัทธาที่เราทำทำดีละชั่วกันเออมันก็สายตรงจริงๆนี่วะ ก็สายตรงนี่ไงตรงเลยไงก็กูเองนี่ไงก็ทำไม่ได้ไปคิดอะไรกันนะ แล้วกูก็ไม่แชร์นะกูเป็นพระไม่แชร์ทางไหนด้วยนะ ก็วัดกูก็ทำตามปกตินะส่วนกูก็ทำของกูนะไม่ใช่กูไม่ทำนะแต่กูทำเนี่ยบางที เหมือนเขาครึ่งนึงไม่เหมือนเขาครึ่งนึง ส่วนสัจธรรมกูจะไม่เหมือนเขาส่วนสมมติกูเหมือนเขาแต่ศาสตร์สัจธรรมกูไม่เหมือนเขา ศาสตร์ของกูจริงจริงตลอดจะไม่เบี้ยวทางอื่นเบี้ยวไม่ได้แชร์ไม่ได้ทั้งกูไม่แชร์ไม่เกี่ยวกับใคร ไม่เกี่ยวหลวงตาบัวตะเบอหาไม่เกี่ยวกับใครไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้นนะกูไม่เกี่ยวกับพระองค์ไหนกูเกี่ยวกับศาสตร์ของสัจธรรมกูอะ
ครับ
ก็ดีชั่วที่เราทำจะไปเอาอะไรเขามาคิดล่ะกับมึงเองอะไหนน่ะอยู่ตรงไหนของกูอยู่ตรงภูพระธาตุ เอาดูที่ภูพระธาตุอ่ะมึงว่าใครทำได้อย่างกูก็พูดอย่างนี้เนี่ยนะมึงเอาเอาที่เอาหามาทำอย่างกูเนี่ยเอาตั้งแต่เขาวัวโลนเนี่ยสี่สิบปีมึงมึงน้องแต่เขาวัวโลนจนป่านนี้มึงดูดินี่คือสัจจะขันติทานปรมัตถกุศลนี่ไงฟาร์มดีที่เป็นตัวปฏิเวทกูไงศาสนาไง เสียสละที่สุดๆแล้วไง มันก็เป็นเหตุผลที่สัจธรรมที่เราคิดว่าเป็นพุทธบูชากูไม่ชั่วใช่ว่ะกูไม่ชั่วตรงนี้เองตรงที่กูทำนี่เอง เห็นไหมเมื่อกี้กูต้องมานั่งเก็บขยะโคนต้นไม้เห็นไหมเก็บกันทำไมเพราะถ้าทิ้งขยะรกเลอะสิ่งที่ทำดีไว้มันก็สกปรกธรรมชาติมันทำให้สกปรกงั้นต้องฝึกเอาชนะธรรมชาติ ทำธรรมชาติมันฝึกคนนะไอ้ไอ้แบงค์นะธรรมชาติเนี่ยมันฝึกคนให้เป็นคนมีสติปัญญานะธรรมชาติเนี่ยมึงทำเล่นไปนะมันสอนคนนะ หลวงพ่อเลยใช้ธรรมชาติสอนผมปฏิบัติธรรมแบบธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละ อ้าวมึงทำถนนหนทางดีสะอาดทุกวันทุกวันเขาชมไหม ต้นไม้ต้นไร่สวยงามเดินมันสวยงามไปเรื่อยๆเลยมากมายนะมึงบอกว่าเขาเรียกว่าดีจนเป็นภูเขาโลกาเข้าใจไหมมากมายดีจนเป็นภูเขาโลกาเข้าใจไหมนะกูเลยชอบไอ้ธรรมชาติต้นไม้ภูเขาป่าไม้กูชอบเอาความดีนี่เป็นเครื่องหมายว่าดีมากจนเป็นภูเขาโลกาทุกวันทุกวันแล้วดูสิมันมีธรรมชาติเป็นเครื่องพิสูจน์คนนะไปไม่รอดหรอกมึงเคยดูนะพังชิบหายหมดรกเลอะสกปรกหมดแล้วมันจริงนะถ้ามึงไม่ทำดีปกติอะ ผมก็เอาธรรมชาติมาฝึกผมไง อ้าวไอ้ชิบหายปลูกป่ามันก็เป็นป่าแต่ไม่ใช่มันเป็นต้นไม้ร่มรื่นมึงต้องชนะป่านะ ถ้าไม่ชนะป่าปลูกป่าไม่เหลือเลยนะ เหลือแต่รกกันดิ
ครับ
ใช่ไหมล่ะอ้าวมึงทำถนนในป่าแม่งสกปรกโอ้ยเอาอะไรมันท้าทายตัวเราจริงๆนี่ธรรมะผมเนี่ยศึกษาธรรมะธรรมชาติเป็นเป็นสิ่งที่ฝึกตัวเราดีที่สุด ดีผมจะเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ใครมามองผมก็อัศจรรย์ไอ้แบงค์เอามาพิสูจน์ที่เอาใครก็ได้มามองธรรมะกูเนี่ยแม่งอัศจรรย์ที่สุดเลยนะ ทำได้ยังไงก็จะทึ่งนะมึงทำเล่นไปไอ้แบงค์มึงทำได้ยังไงวะโคตรแม่งมึง อะไรว่ามันเป็นไปได้ยังไงมันจะทึ่งในสิ่งที่ผมทำเลยนะแต่ผมทำเพราะผมคิดละชั่วผมรักษาปฏิเวทธรรมผมทำไว้ผมทำไว้อย่างนี้ มันเป็นสิ่งที่มองแล้วมันเป็นศาสตร์ของสัจธรรมในตัวเราดีมันจริงและตลอดและมันใช่เลยเป็นสุขเป็นเจริญเป็นสุขเจริญนกกูจะไม่เสื่อมจนกว่ากูจะตายเลยมันศาสตร์สัจธรรมเขา ก็นี่ไงก็ทำเมื่อกี้เก็บใบไม้ทำไมถ้ามันสกปรก มันก็สกปรก สกปรกคือสะอาดทำดีมันคือไม่ดีคุณก็ทำดีไปเนี่ย <laughs> อะไรเก็บแม่งกูชอบเก็บทำไมล่ะ ก็ธรรมชาติมันเป็นภัยพิบัติมันเป็นวิบัติมันตกร่วงมาเกะกะลกเลอะหมดเก็บให้หมดเลย ธรรมะเป็นธรรมทานตรงนี้นะทำเล่นไปนะ ไปไปอ่านประวัติศาสตร์พระอินทร์ก่อนไปมัคคะมานพอ่ะเขาทำสวนดอกไม้ไหม ทำศาลาลมไหมทำสระน้ำไหม นางวิสาขานางจินนานวิกาเมียพระอินทร์แต่ละคนนะนาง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 สี่ตัวนะนะเข้าใจป่ะทำดอกไม้ทำสระน้ำทำไอ้ศาลาทำอะไรต่ออะไรนะจนพระอินทร์เนี่ยกลายเป็นพระอินทร์ไปแล้วแล้วพวกนางที่ร่วมอนุโมทนาพระอินทร์เนี่ยเป็นเป็นเป็นมเหสีพระอินทร์สี่นางอะนะก็นี่ไงแต่ละอย่างก็บ่งบอกถึงการเสียสละเท่านั้น พระอินทร์ก่อนจะได้เป็นพระอินทร์เนี่ยทำทางก่อนนะไอ้แบงค์ เขาทำทางพระเจ้าเดินนะ ทำทางให้คนเดินนะทำถนนทางก่อนเลยนะเขาทำทางก่อนนะทำทางให้คนเดินไปเดินมาคนไม่ช่วยถมช่วยทำทางนี่พระอินทร์พุทธเจ้าตัดเรื่องพระอินทร์ไว้เรื่องมัคคะมานพ ว่าเป็นพระอินทร์ได้เพราะการเสียสละของคนคนนั้นเองจากมัคคะมานพคนจนๆนะ แล้วสุดท้ายได้เป็นเศรษฐี ได้เป็นจักรพรรดิราชาเป็นพระอินทร์เพราะไอ้หลักธรรมที่เขาทำนี่แหละ แล้วเข้าใจแล้วก็จะทิ้งทำไมตำนานก็กล่าวเอาไว้พระอินทร์ทำยังไงไปทำแม่งอย่างพระอินทร์นั่น เทวดามนุษย์มนุษย์ทำให้เทวดาเขาเรียกวัตบทแปดนะนะ ใช่ไหมล่ะเขามีตำรากล่าวไว้นี่ทำไมต้องมานั่งทำอะไรแบบอะไรพดพดวัดวัดข้ากูไม่เอากูชอบหลักพระอินทร์ก่อนหลักธรรมดีสงเคราะห์ หลักที่หลักหลักมงคลสูตรด้วยนะอนาคุราจกรรมมันตาเอตมังกรมุตตมังเนี่ยทำการงานไม่ข้างเคาะไม่ข้างค้างทำให้พ่อแม่อยู่เป็นสุขคนรักเป็นสุขมิตรสหายเจริญเนี่ยมันหลักมงคลสูตรเขานะ หลักธรรมมันก็หลักกรรมมันโตเป็นหลักศาสนาเขานะหลักกรรมมันโตน่ะหลักทิฏฐิสัมมาสังกัปปะกรรมมันโตหลักหลักธรรมที่เขาพูดนี่แหละ สรุปแล้วผมชอบเอาหลักธรรมชาติท้าทายผม ผมชอบอยู่กับธรรมชาติและธรรมะผมคือธรรมชาติเลย ว่าธรรมะธรรมะธรรมชาติฝึกกูหน้าดูเลยมึงเอาชนะธรรมชาติได้เดียว คนเราแพ้ธรรมชาตินะ คนชนะธรรมชาติจะได้พรนะมึงทำเล่นไปนะ มันมีสุขเหมือนปานอยู่บนสวรรค์เดียวนะ ถ้ามึงชนะธรรมชาติได้นะ ถ้ามึงแพ้ธรรมชาติมึงจะกระจอกไปเลย <laughs> มันเละตุ้มเป๊ะไปเลย พิบัติเลยแล้วกันนะถ้าแพ้ธรรมชาตินะของผมศึกษาธรรมะผมปฏิบัติธรรมผมมีธรรมชาติฝึก ปฏิบัติผมฝึกธรรมชาติผมทำดีให้โลกมนุษย์ได้พึ่งทำดีเป็นมนุษย์มนุษย์สมบัติผมชอบศึกษาธรรมะมนุษย์สมบัติเนี่ยมันเป็นเรื่องความสุขความเจริญต้องเป็นจริงผมไม่จะผมจะไม่เบี้ยว เอาท่านดูท่านอยู่กับผมเนี่ยถ้าทำถ้าทำถ้าแพ้ธรรมชาติผมด่าท่านไอ้เหี้ยมึงอยู่กับป่ามึงไม่รู้มาป่ามันรกงูเงี้ยวขี้ขอสกปรกเยอะแยะไอ้บ้าดิมาอยู่ป่าเดี๋ยวตายเพราะป่าไอ้ส้นตีนนี่ ป่าไม่ใช่ป่าป่ามันเกิดด้วยการกระทำร้ายเป็นบ้านที่น่าอยู่อ่าบ้านอยู่ป่าโอ้โหสวยงามร่มรื่นบอกไม่ถูกหรอกนกกระรอกกระแตจะเป็นเพื่อนท่าน อะไรจะวางให้มันกินวางมันอยู่ก็ดูแลมันไปแล้วมันจะเป็นเพื่อนท่านลูกกระเทพต่อไปจะได้คุยกับธรรมชาติคุยกับต้นไม้ท่านจะอยู่กับมันเป็นสุขเลยเพราะมันมีเทวดามาคุยกับท่าน บุญของท่านที่จะทำเนี่ยมันเป็นเทพนี่ เขาเรียกปาริจิตอ่ะ เทพปาริจิตอ่ะเคยได้ยินเทพปาริจิตไหมล่ะ เทวดาเดินหนอ่ะ ปาริจิตอ่ะ อ้าวนาคเทพปาริจิตนะ เทวดาปาริจิตนะมันก็คือจิตในภูมิต่างๆเขาปาริจิตอ่ะ มันก็เราทำดีจะได้พบบอกไม่ถูกว่าเยอะแยะกูไม่เหงาหรอกกูไม่เซ็งเหมือนมึงหรอกกูไม่ใช่ กูเห็นเทวดาในหมื่นจักรวาลโอ้บอกไม่ถูกว่ากูสัมผัสอะไรที่มันประหลาดประหลาดแต่พูดแล้วเขาไม่รู้หรอกเพราะมันต้องเส้นทางกรรมใครกรรมมัน เส้นของกูเนี่ยเทวดาเนี่ยกูสัมผัสจริงๆนะไอ้แบงค์กูไม่ได้แกล้งโมนะเขาอนุโมทนาโอ้บอกไม่ถูกว่าธรรมะถ้าถูกเทวดาไม่อนุโมทนาอุ้ย มากมายมโหฬาร ปาริจิตตินี่ปาริจิตทั้งหลายเนี่ย เรื่องนิมมาลาจิตเนี่ยปาริจิตเนี่ยมันมีเทวดาทั้งหมดในหมื่นจักรวาลอนุโมทนาแต่คนต้องต้องศึกษาธรรมะธรรมชาติให้ได้ก่อนนะ มันไม่ง่ายนะไอ้แบงค์ มึงต้องสุดกำลังมึงเลยนะมึงจะไปเล่นๆนะมึงชั่วไม่ได้นะไม่ได้นะธรรมชาติมันท้าทายมึงนะ ผมเลยชอบเอาธรรมชาติท้าทายมึง แล้วคนก็ไม่รู้ผมผมปฏิบัติธรรมแบบนี้ไงกูปฏิบัติธรรมทุกวันมึงเห็นไหมเนี่ย แล้วใครทำแบบผมไม่ได้ง่ายๆนะ ไม่มีทางหรอกนายแบงค์มึงหาตัวมาชนแบบกูเจ้าโอไม่มีหรอกครับหายากในโลกครับ อ้าวแล้วธรรมะหลวงพ่อเป็นไงก็นี่ไงกูอยู่กับธรรมชาตินี่ไง เป็นคุณนักหนาเลยนะ อ้าวมึงยอมรับกูเพราะกูมีคุณให้มึงยอมรับกูไม่มีตัวตนกูมีคุณให้มึงเห็นน่ะ มึงเดินมึงก็เห็นสัมผัสอยู่รู้อยู่กินนอนพักผ่อนอาศัยของกูท่านไอ้ห่าไม่เห็นยังไงนะนั่นแหละธรรมชาติคือธรรมะ กูให้เขาทุกวันน่ะ นี่ชีวิตของเราอยู่ในการปฏิบัติธรรมทุกที่ทุกที่ตลอดเวลามันธรรมะ เห็นภาพไหมยัง
ครับ
เอาไปพิจารณาต่อ